บุญทุกบุญที่เราทำนี่ มีความสำคัญมากๆทีเดียว ทำครั้งหนึ่งใช้ได้หลายครั้งนะเหมือนรถ รถเก๋งอะเนี่ย
ครับ
รถยนต์ เขาใช้เวลาผลิตให้สำเร็จรูปเป็นรถเก๋งแค่นาทีเดียวนะ ใช้ได้กี่นาทีคันหนึ่งเนี่ย
หลายปี
กี่นาทีจะ หลายนาทีกี่วัน
<laughs> หลาย หลาย หลายหลายหลาย
ละกี่อาทิตย์
หลายหลายอาทิตย์
กี่เดือน
หลายหลายเดือน
กี่ปี
หลายปี
จะจากนาทีเดียวไปเลย หลายปี บุญเราทำครั้งหนึ่งนี่ก็ ใช้ นี่นะจ๊ะอีกหลายครั้งนะหลายภพหลายชาติเลย ถ้าเราได้ศึกษาพระไตรปิฎกจะเห็นเวลาพระเจ้าท่าน พยากรณ์ผู้ที่ทำบุญแล้วท่านบอกอานิสงส์นะ
ครับ
จะได้ไปเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเท่านั้นชาติและต่อมาก็จะได้เป็นพระราชา ผู้มีอานุภาพ อีกเท่านั้นชาติและก็เป็นพระราชาธรรมดาอีกเท่านั้นชาติ
ครับ
บางทีเราฟังแล้วเรานึกไม่ออกนะทำทีเดียวทำไมค้ากำไรเกินควรนะ
<laughs>
มันไม่ใช่มัน
ครับ
เหมือนรถนี่แหละที่หลวงพ่ออุปมาให้ฟัง
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องค้ากำไรแต่ว่าเป็นเรื่องผลแห่งบุญมันจะส่ง ต่อๆกันไปอย่างนั้น ทีนี้ถ้าเราทำบุญทีเดียวแล้วเราไม่ทำอีก มันก็หมดไป หลังจากหมดแล้วยังไม่พอนะ บาปมันจะได้ช่องเพราะถ้าไม่ทำบุญมันก็ต้องทำบาป ถ้าจะอยู่ว่างๆเฉยๆไม่มี ในใจเราเนี่ยมันจะมี สามสิ่งเข้ามาอยู่ในใจนะ มีบุญเข้ามายึดครองใจ ถ้าบุญนี่คิดดีพูดดีทำดีถ้าบาปก็คิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งไม่บุญไม่บาป คือเรื่อยๆเฉยๆ ก็คิดว่าแค่นี้ก็ ทำความดีเพียงพอแล้วเพราะเราไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร แต่ลืมไปว่าเบียดเบียนตัวเอง ที่ไม่ได้สั่งสมบุญอย่างนี้ไง อย่างนี้นะจะมีอยู่สามประเภทเข้ามา อยู่ในใจของเรา ถ้าเราไม่ได้สั่งสมบุญเนี่ยคู่ปรับกันคือบาปอกุศลไอ้ไม่บุญไม่บาปเข้ามามันก็ มันก็ไม่มีผลอะไร เท่าไหร่ นะจ๊ะ อย่างมากก็ถอยหลังนิดหน่อย แต่ถ้าบาปเข้ามานี่มันถอย ยาวเหยียด ตามทันไหมจ๊ะ ถอยจากมนุษย์ไปอยู่ในมหานรกนู่นเพราะนั้นถ้าหากเราใช้บุญเก่าไปไม่ทำบุญใหม่เนี่ย บุญเก่าช่วงส่งผลก็ไม่มีปัญหาแต่ระหว่างนั้นไปสร้างบาปด้วย บาปก็ เป็นผังสำเร็จติดไปแล้วหาช่องเสียบ พอหมดกำลังบุญที่จะต้านทานได้แม้มีบุญอยู่ เช่นระดับ กลางบุญหรือปลายบุญแต่บาปอยู่ในระดับ ต้นบุญหรือหัวบุญ บาปส่งผลก่อนอีกชับไปอีกแล้วนี่ไง จึงต้องทำบุญบ่อยๆ ให้มันหนาแน่น ตามทันไหมจ๊ะำนี่ไง เราจึงต้องทำบุญซ้ำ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 ให้หนาแน่นเลย จนกระทั่งบาปไม่ได้ช่องเสียบ เพราะบาปมันคอยหาช่องอยู่แล้วตลอดทุกอนุวินาที นี่แหละจ้ะเราจึงจำเป็นจะต้องสั่งสมบุญให้ต่อเนื่อง